วันนั้นแม่สามีชี้หน้าด่าเธอว่าแกมันคนนอกแล้วผลักเธอออกจากบ้านทั้งน้ำตา แต่ค่ำคืนที่ไฟในครัวกลับมาดว่างอีกครั้งเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพร้อมเสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีก กลับมาทำกับข้าวให้แม่หน่อยได้ไหม ประตูบานนั้นเปิดอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่กลิ่นอาหารที่รออยู่ ฉันยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้านหลังนั้นอีกครั้ง เสียงในใจยังชัดเจนเหมือนวันนั้นวันที่แม่สามีตะโกนใส่หน้าฉันว่าแกมันคนนอก วันนั้นฝนตกหนัก ฉันเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าใส่รถอย่างเงียบๆไม่มีใครออกมามอง มีเพียงสายฝนที่ไหลรินลงบนใบหน้าฉันแทนน้ำตา ฉันไม่เคยคิดว่าความเงียบของบ้านหลังนั้นจะกลายเป็นเสียงกรีดหัวใจ ห้องครัวที่ฉันเคยใช้ทำกับข้าวทุกวัน ตอนนี้กลายเป็นแค่ความทรงจำที่ฉันอยากลืม ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ในห้องเช่าเล็กๆที่นั่นไม่มีใครตำหนิไม่มีใครบังคับ แค่มีอิสระและมีเสียงของหัวใจที่เริ่มหายใจได้อีกครั้ง หลายสัปดาห์ผ่านไปโทรศัพท์เครื่องเก่าของฉันสั่นขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้มือฉันเย็นเฉียบแม่สามี ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนกดรับ เสียงปลายสายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันอ่อนแรงปนสั่นเหมือนคนที่หมดทางจะพูดอย่างอื่น หนูแม่ขอโทษนะแล้วใครจะทำกับข้าวให้กิน คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจฉันอย่างไม่ทันตั้งตัว ภาพวันที่ฉันยืนอยู่หน้าครัวผุดขึ้นมาในหัวกลิ่นข้าวสวยร้อนๆเสียงผัดน้ำมันในกระทะ เสียงหัวเราะของสามีตอนกลับจากงาน และสายตาเย็นชาของแม่สามีที่ฉันพยายามมองข้าม ฉันนิ่งอยู่นานไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะส่วนหนึ่งในใจยังเจ็บอีกส่วนหนึ่งกลับสั่นสะเทือนด้วยความสงสาร ในห้องเล็กๆนั้นกลิ่นแกงที่ฉันเพิ่งทำไว้ลอยขึ้นมาแต่จมูก ฉันมองไปที่โต๊ะเล็กกลางห้อง มีจานสองใบวางอยู่ทั้งที่ฉันอยู่คนเดียว เสียงแม่สามียังดังอยู่ในหัว กลับมาหน่อยได้ไหมแม่กินข้าวไม่ลงเลยตั้งแต่หนูไป ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นฝนเริ่มตกอีกครั้ง เหมือนฝนวันนั้นไม่มีวันหยุดตกจริงๆ แต่คราวนี้มันอาจไม่ใช่ฝนที่มาพรากอะไรไปอีก ฉันคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อย นิ้วเลื่อนอยู่เหนือปุ่มโทรกลับ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเร่งให้ฉันตัดสินใจบางอย่างที่ยังไม่กล้าเผชิญ ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วหลับตาลงช้าๆ ยังไม่รู้ว่าเมื่อเปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง ฉันจะเลือกกลับไปหรือจะเดินต่อในทางของตัวเอง ฉันเปิดตาขึ้นช้าๆ เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาอย่างต่อเนื่อง เหมือนโลกข้างนอกยังคงวงเวียนอยู่ในวันเดิม วันที่ฉันจากไปโดยไม่มีคำลา โทรศัพท์ยังอยู่ในมือ หน้าจอยังแสดงชื่อเดิม แม่สามี แสงจากหน้าจอสะท้อนเข้าตาฉันราวกับกำลังท้าทายให้เลือกทางใดทางหนึ่ง ฉันวางมันลงบนโต๊ะ แล้วนั่งนิ่งอยู่ในความเงียบที่ค่อยๆกลืนกินหัวใจ ในหัวมีเสียงสองเสียงกำลังต่อสู้กัน เสียงหนึ่งบอกให้ฉันลืมทุกอย่างปล่อยให้คนที่เคยดูถูกได้เรียนรู้บทเรียนของตัวเอง อีกเสียงหนึ่งกลับพูดเบาๆว่าแต่เธอคือคนในครอบครัว ฉันมองดูจานข้าวที่ยังไม่แตะ กลิ่นแกงยังอุ่น แต่ใจฉันกลับเย็นลงเรื่อยๆ ภาพความทรงจำครั้งเก่าผุดขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ วันที่ฉันแต่งงานเขายืนข้างฉันด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่รอยยิ้มนั้นค่อยๆจางลงหลังจากแม่ของเขาเริ่มเข้ามาควบคุมทุกอย่าง จากคำพูดหวานกลายเป็นคำตำหนิ จากคำชมกลายเป็นคำว่าไม่ดีพอ ทุกเช้าฉันตื่นก่อนฟ้า ตักน้ำล้างจานหุงข้าวทำกับข้าว แม่สามีจะเดินออกมานั่งตรงเก้าอี้ไม้หน้าเตา สายตาของเธอคอยจับผิดแม้กระทั่งวิธีที่ฉันหั่นผัก เธอบอกว่าฉันไม่รู้จักดูแลลูกชายของเธอ ไม่รู้จักเป็นเมียที่ดี และในวันหนึ่งวันที่ฉันป่วยจนยืนไม่ไหว เธอกลับพูดว่าอย่าทำตัวเป็นภาระ คำนั้นยังฝังอยู่ในใจไม่จาง แต่ในตอนนี้เธอกำลังขอโทษอยู่ปลายสาย ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก่อนจะกดโทรกลับเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น3 ครั้งชัดเจนหนักแน่น หัวใจฉันกระตุกแรงเหมือนมีใครจับมันไว้แน่น ใครจะมาที่นี่ตอนฝนตกหนักแบบนี้ ฉันเดินไปที่ประตูอย่างระวัง มือสั่นเล็กน้อยเมื่อจับลูกบิด เปิดประตูออกไม่มีใคร มีเพียงถุงพลาสติกเล็กๆวางอยู่ตรงหน้าประตู ข้างในมีขวดน้ำปลาที่ฉันเคยใช้ประจำ และกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือที่ฉันจำได้ขึ้นใจ แม่ทำกับข้าวไม่ได้เลยตั้งแต่หนูไป ขอแค่กลับมาชิมสักคำก็ยังดี ฉันยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก ฝนเย็นไหลผ่านแขนลงมาถึงปลายนิ้ว หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะระเบิด ทุกอย่างดูเหมือนเรียกร้องให้ฉันกลับไป แต่ในความลึกของใจยังมีบางสิ่งที่ฉันไม่แน่ใจ ว่าแม่สามีโทรมาด้วยความคิดถึงจริงๆ หรือเพียงเพราะไม่มีใครทำกับข้าวให้อีกแล้ว ฉันเก็บถุงนั้นขึ้นมาไว้ในมือ มองไปยังถนนที่ทอดยาวกลับไปสู่บ้านหลังเก่า แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อเดิมบนหน้าจอ แต่ครั้งนี้มีอีกชื่อแทรกอยู่ใต้เบอร์นั้น ชื่อของสามีฉันที่ฉันคิดว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดมานาน ฉันกดรับสายด้วยหัวใจเต้นแรง แต่เสียงที่ดังออกมาจากปลายสาย กลับไม่ใช่เสียงของเขา เสียงนั้นช้าทุ้มต่ำและสั่นแผ่วเหมือนคนกำลังกลั้นน้ำตา หนูถ้าได้ยินแม่อยากบอกว่าแม่อาจจะไม่มีโอกาสได้กินข้าวฝีมือหนูอีกแล้ว เสียงฝนเริ่มดังขึ้นจนกลบเสียงปลายสายเกือบหมด ฉันพูดอะไรไม่ออก เพียงแค่ยืนอยู่นิ่งๆ พร้อมหัวใจที่สั่นระรัว ก่อนที่สายจะตัดลงในจังหวะที่ฉันกำลังจะเอ่ยคำตอบ แต่โทรศัพท์กลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้จากหมายเลขที่ไม่คุ้นตา ฉันลังเลอยู่เพียงวินาทีเดียวก่อนจะรับสาย เสียงปลายสายเป็นเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง แผ่วเบาแต่สั่นเครือ คุณอยู่ที่ไหนครับ แม่ล้มในครัว แล้วเสียงฝนก็เงียบลงทันทีในห้องของฉัน มีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่กำลังเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก ฉันมองโทรศัพท์ในมือ ภาพใบหน้าของแม่สามีปรากฏในหัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ตะโกนเรียกฉันว่าคนนอกอีกต่อไป เธอกำลังรอคำตอบ คำตอบที่ฉันยังไม่รู้ว่าตัวเองพร้อมจะให้หรือไม่ และประตูบ้านเล็กๆหลังนี้กำลังเปิดค้างอยู่ตรงหน้าเหมือนกำลังเชิญให้ฉันเลือกเส้นทางของตัวเองอีกครั้ง ลมหายใจของฉันขาดหูไปชั่วขณะ คำพูดจากปลายสายยังดังก้องในหัว แม่ล้มในครัว ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เสียงฝนที่เมื่อครู่ยังซัดหลังคาไม่หยุดกลับกลายเป็นเพียงเสียงหยดน้ำที่ไหลตามขอบหน้าต่าง ฉันมองโทรศัพท์ในมือ ตัวเลขเวลาเลื่อนช้าเหมือนมันตั้งใจจะยืดช่วงวินาทีนั้นออกไป ฉันไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่นานแค่ไหน มือหนึ่งกำแน่นราวกับพยายามจะบีบความลังเลให้ออกไปจากใจ อีกมือหนึ่งค่อยๆเอื้อมไปหยิบกุญแจจากโต๊ะ รองเท้าแตะคู่เก่าที่ฉันใส่ทุกวันเปียกน้ำทันที เมื่อเหยียบพื้นหน้าประตู ฝนโปรยลงมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันไม่หลบ ฉันวิ่งไปบนถนนสายเดิม สายที่เคยขับรถออกมาพร้อมน้ำตา และคำสาปแช่งของความไม่เข้าใจ แสงจากบ้านหลังนั้นเริ่มลางๆอยู่ไกลลิบ หัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินชัดกว่าฝน ระหว่างทางกลิ่นดินเปียกฝนลอยปนมากับกลิ่นควันจากบ้านคน มันชวนให้คิดถึงตอนที่ฉันเคยตักแกงร้อนๆใส่ชามให้แม่สามี ถึงเธอจะไม่พูดขอบคุณแต่สายตาเธอมักจะมองชามนั้นนานกว่าปกติ เมื่อฉันถึงบ้านหลังเก่า ไฟหน้าบ้านยังเปิดอยู่ ประตูไม้ปิดไม่สนิทมีเสียงลมพัดให้มันขยับเบาๆ ฉันผลักเข้าไป กลิ่นในบ้านไม่เหมือนเดิม กลิ่นอาหารไม่แรงชัดจนแทงเข้าจมูก เตาแก๊สยังเปิดอยู่แต่ไม่มีเปลวไฟ หม้อใบเล็กที่ฉันเคยใช้ต้มแกงคว่ำอยู่บนพื้น ฉันมองเห็นเธออยู่ตรงนั้น นอนข้างโต๊ะอาหาร มือของแม่สามียังคงจับทัพพีไว้แน่น ฉันรีบเข้าไปประคอง แม่ คำที่ฉันไม่คิดว่าจะได้พูดออกมาอีกดังขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผิวของเธอเย็นจัด แต่ริมฝีปากยังขยับ เสียงเบาแทบไม่ได้ยิน อย่าทิ้งแม่อีกเลย หัวใจฉันหดแน่น ภาพทุกความเจ็บในอดีตเหมือนถูกน้ำตาละลายหายไปพร้อมกับคำพูดนั้น ฉันเรียกรถพยาบาลเสียงหวอเริ่มดังจากไกลๆ แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเธอก็หมดสติไปแล้ว ในโรงพยาบาล ฉันนั่งอยู่ข้างเตียงดูเครื่องวัดชีพจรที่ขึ้นลงไม่เป็นจังหวะ หมอบอกว่าเธอหมดแรงเพราะขาดอาหารและลื่นล้ม ไม่มีใครบอกได้ว่าเธอจะฟื้นเมื่อไหร่ ฉันนั่งเฝ้าเธอทั้งคืน แสงไฟสีขาวสะท้อนบนผิวหน้าแก่ชราของคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูในบ้าน ตอนนี้กลับดูอ่อนโยนและน่าสงสารเหลือเกิน ระหว่างที่ฉันกำลังจะหลับตา โทรศัพท์ฉันสั่นอีกครั้ง เป็นข้อความจากเบอร์ของสามี เพียงประโยคเดียวหนูอย่าเพิ่งกลับบ้านนะมีบางอย่างแม่ยังไม่บอก ฉันมองแม่ที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ในมือของเธอยังมีสร้อยเส้นหนึ่งกำไว้แน่น ฉันพยายามค่อยๆดึงออกมา เป็นจี้รูปหัวใจเล็กๆข้างในมีรูปเด็กผู้หญิงที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าเด็กคนนั้นเหมือนฉันตอนอายุ7 ขวบ เหมือนจนแทบจะเป็นภาพเดียวกัน เลือดในกายฉันเย็นวาบ ฉันหันมองแม่อีกครั้งริมฝีปากเธอเริ่มขยับเบาๆลูกแม่ เสียงขาดหายไปกลางลมหายใจ ฉันไม่รู้ว่าหมายถึงใคร แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล พยาบาลเข้ามาดูอาการเธอ ฉันลุกขึ้นยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนหยุดตกแล้ว แต่พื้นยังเต็มไปด้วยรอยน้ำที่สะท้อนภาพฉันยืนอยู่คนเดียว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์เดิมของสามี ฉันกำลังจะรับแต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะแตะหน้าจอ เสียงจากเตียงก็ดังขึ้นเบาๆ อย่าให้เขารู้ ฉันหันกลับไปทันที แต่แม่สามีหลับตาลงอีกครั้ง เครื่องวัดชีพจรยังคงเต้นช้าๆเหมือนทุกจังหวะ มีเรื่องบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน ฉันยืนอยู่อย่างนั้นไม่กล้าแต่ไม่กล้าถาม เพราะกลัวว่าคำตอบที่จะได้อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันเคยเชื่อ ข้างนอกหน้าต่าง แสงแรกของเช้าเริ่มลอดผ่านม่าน ในแสงนั้นฉันเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล เขายืนมองขึ้นมาทางห้องฉัน เสื้อของเขาเปียกน้ำ และในมือมีรูปถ่ายใบเล็กที่ฉันรู้ดีว่าเป็นรูปใคร ฉันยังไม่ทันได้เดินไปดูให้ชัด ประตูห้องก็เปิดออกจากอีกด้าน เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังใกล้เข้ามา ใครบางคนพูดเบาๆว่า เธอไม่รู้จริงๆหรือว่าทำไมแม่ถึงโทรหาเธอวันนั้น ฉันหันกลับไป แต่เสียงนั้นกลับไม่ใช่ของสามี เป็นเสียงของคนที่ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิต เสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หน้าตาเหมือนในรูปจี้หัวใจทุกประการ ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับเวลาในห้องพยาบาลหยุดเดิน เสียงของหญิงสาวคนนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เธอยืนอยู่ที่ปลายเตียงของแม่สามี ผมยาวเปียกน้ำจากฝนกลิ่นดินเปียกอ่อนๆลอยมาพร้อมลมหายใจของเธอ ใบหน้าเธอคล้ายฉันราวกับเป็นเงาสะท้อน แต่ในดวงตาคู่นั้นมีบางอย่างที่ฉันไม่มีความเศร้าลึกจนเกือบกลืนความมีชีวิต คุณเป็นใครฉันถาม เสียงของฉันเบาและสั่น เธอยิ้มเพียงเล็กน้อยก่อนพูดอย่างช้าๆ คนที่แม่เธอเคยทิ้งไว้ก่อนเธอจะเกิด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทุกอย่างที่ได้ยินเหมือนเรื่องแต่งที่ไม่มีวันเป็นจริง แต่เธอก้าวเข้ามาใกล้และหยิบจี้หัวใจในมือฉันขึ้นดู แม่เคยบอกว่าเธอคือลูกคนเดียวใช่ไหม เธอพูดพลางมองไปทางแม่สามีที่ยังหลับอยู่บนเตียง แต่ความจริงฉันก็เคยเป็นลูกของเธอเหมือนกัน ฉันถอยหลังไปก้าวหนึ่ง มือเย็นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ ในหัวมีแต่คำถาม แม่สามีเคยมีลูกอีกคนแล้วทำไมฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน หญิงสาวคนนั้นวางจี้กลับลงบนเตียง เธอรู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงโทรหาเธอวันนั้น ฉันส่ายหน้า เพราะแม่อยากให้เธอกลับมาทำกับข้าว ไม่ใช่เพื่อแม่หรอก เธอก้มลงมองแม่สามีที่ยังไม่รู้สึกตัว แต่เพื่อฉัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาหลุดจากลำคอเธอมันไม่ใช่เสียงของความสุข แต่เป็นเสียงที่เหมือนคนยอมแพ้ต่อโชคชะตา วันนั้นแม่โทรหาฉันก่อนหน้าเธอเพียงไม่กี่นาที เธอกล่าว แม่บอกว่าอยากให้ฉันกลับไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อ หลังจาก 20 ปีที่แม่ไม่เคยพูดชื่อฉันเลย ฉันมองหน้าเธอ มีรอยแผลเป็นจางๆที่ข้างแก้มเหมือนร่องรอยของชีวิตที่ไม่เคยมีใครรักษา แล้วทำไมเธอถึงไม่กลับมา หญิงสาวยกสายตาขึ้นมองฉัน ฉันกลับมาแล้ว น้ำเสียงนั้นหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา ฉันมายืนอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีใครเห็นฉันจนกระทั่งเธอมาถึง ฉันรู้สึกขนุกกว่าไปทั้งตัว ลมหายใจแผ่วเย็นพัดผ่านต้นคอเหมือนอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างฉับพลัน เธอยกมือขึ้นแตะแก้มฉันเบาๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง แม่คิดว่าฉันตายไปแล้ว เธอพูดช้าๆ แต่ความจริงฉันไม่เคยไปไหนเลยแค่รอวันที่แม่จะยอมรับ และเรียกฉันกลับบ้านอีกครั้ง ฉันหันไปมองแม่สามีที่ยังไม่ตื่น ริมฝีปากของเธอเริ่มขยับเล็กน้อยเหมือนฝันถึงใครบางคน หญิงสาวยืนมองเธออย่างสงบ เธอไม่ต้องกลัวฉันหรอก เธอพูดฉันไม่ได้มาเอาอะไรคืน แค่จะมาบอกว่าแม่รักเธอจริงๆ ฉันพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ หญิงสาวคนนั้นค่อยๆถอยหลัง ร่างของเธอเริ่มบางลงทีละน้อยราวกับละอองควันในแสงเช้าจากหน้าต่าง ฝากบอกแม่ด้วยว่าฉันให้อภัยแล้ว เธอหันหลังช้าๆ ก้าวออกไปทางประตูที่เปิดค้างไว้ ก่อนร่างของเธอจะเลือนหายไปจนหมด ฉันยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพังกับความเงียบที่หนาวเหน็บ เครื่องวัดชีพจรเริ่มส่งเสียงเตือน แม่สามีลืมตาขึ้นช้าๆ น้ำตาไหลรินจากหางตาเธอกระซิบชื่อหนึ่งออกมาเบาๆ มะลิ ฉันจับมือเธอไว้แน่น แม่ใครคือมะลิ แต่เธอกลับหลับตาลงอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเหมือนคนที่เพิ่งปลดปล่อยสิ่งที่แบกมาทั้งชีวิต ข้างนอกหน้าต่างแสงแดดแรกของเช้าส่องลอดเข้ามา ฝนหยุดตกแล้ว แต่ในใจฉันกลับยังเปียกชื้นด้วยคำถามมากมาย ฉันลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง ในเงาสะท้อนกระจกฉันเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังฉันอีกครั้ง เธอยิ้มอย่างสงบ ในมือของเธอถือชามข้าวอุ่นๆ ที่มีกลิ่นเหมือนข้าวที่ฉันเคยทำให้แม่สามีกิน ฉันหันกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงไอร้อนบางเบาในอากาศ และจี้รูปหัวใจบนเตียงที่เริ่มมีรอยนิ้วใหม่ รอยนิ้วที่ไม่ใช่ของฉัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์ของสามี ฉันมองมันอยู่นานก่อนจะกดรับสาย เสียงของเขาแผ่วเบาและสั่นเครือ หนูเธออยู่กับแม่ใช่ไหม ใช่ฉันตอบแม่เพิ่งหลับไป เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆว่า แต่แม่เพิ่งโทรหาฉันเมื่อกี้นี้ ฉันชะงัก หันกลับไปมองเตียง แม่สามียังนอนนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหว เครื่องวัดชีพจรหยุดเต้นไปตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ เสียงสายจากสามียังคงดังอยู่ หนูแม่บอกว่าอย่าเปิดหม้อที่อยู่ในครัวนะ ฉันยืนนิ่ง สายยังไม่ตัด แต่คำพูดสุดท้ายนั้นกลับดังชัดเจนกว่าฝน และเสียงหัวใจของฉันเอง เพราะในนั้นไม่ใช่อาหารที่เธอคิดจะกินอีกต่อไป ฉันยืนนิ่งอยู่กลางห้องพยาบาล เสียงปลายสายจากสามีเงียบไปแล้วเหลือเพียงสัญญาณขาดห้วงที่สะท้อนอยู่ในหัว คำพูดสุดท้ายนั้นยังคงวนซ้ำไม่หยุด อย่าเปิดหม้อในครัว หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก แต่ในขณะเดียวกันความอยากรู้กลับค่อยๆกัดกินความกลัวทีละน้อย ฉันรู้ดีว่ามีบางอย่างที่ถูกปิดไว้ใต้ฝาหม้อนั้น และบางอย่างที่แม่สามีอาจไม่อยากให้ใครรู้ แม้แต่หลังจากที่เธอจากไป ฉันเดินกลับบ้านในค่ำวันนั้น ฝนโปรยลงเบาๆอีกครั้ง เสียงมันกระทบหลังคาสังกะสีเหมือนเสียงกระซิบของความทรงจำ ไฟในบ้านยังเปิดอยู่ เหมือนมีใครบางคนรออยู่ข้างใน ฉันผลักประตูเข้าไปกลิ่นเก่าในครัวยังไม่จาง กลิ่นน้ำปลาข้าวไหม้และกลิ่นบางอย่างที่ฉันจำไม่ได้แต่กลับคุ้นแปลกๆ หม้อใบเดิมยังตั้งอยู่บนเตา ฝาปิดแน่นเหมือนคนตั้งใจจะไม่ให้เปิดอีกเลย ฉันยืนมองมันอยู่นาน ในหัวแว่วเสียงแม่สามีในคืนก่อนที่เธอหมดสติ อย่าทิ้งแม่อีกเลย ฉันค่อยๆยื่นมือไปจับฝาหม้อ มันเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง มือของฉันสั่นเล็กน้อยขณะค่อยๆยกขึ้นช้าๆ ไออุ่นบางอย่างลอยออกมา ไม่ใช่ไอของอาหาร แต่เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆที่ฉันจำได้ตั้งแต่สมัยเด็ก กลิ่นน้ำอบที่แม่ฉันเคยใช้เวลาอาบน้ำให้ฉัน ฉันก้มมองลงไปในหม้อ ข้างในไม่มีอะไรเลย เพียงแค่ผ้าขาวผืนเล็กๆที่พับไว้อย่างเรียบร้อย บนผ้าผืนนั้นมีสร้อยอีกเส้นหนึ่งวางทับอยู่ข้างบน ฉันหยิบมันขึ้นมา จี้รูปหัวใจเหมือนเส้นเดิม แต่ด้านในเป็นรูปของหญิงสาวคนนั้นมะลิกับเด็กหญิงอีกคนที่ยืนข้างเธอ และเด็กคนนั้นคือฉันเอง ภาพทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น แม่สามีไม่ได้โทรให้ฉันกลับไปเพียงเพราะอยากให้ทำกับข้าว แต่เพราะเธอต้องการให้คนทั้งสองกลับมาพบกัน ทั้งลูกที่เธอเคยทิ้ง และลูกที่เธอเลี้ยงดูด้วยความรู้สึกผิด ฉันทรุดตัวลงนั่ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะกลัวหรือเพราะเสียใจ แต่เพราะเพิ่งเข้าใจว่าแม่สามีไม่ได้ต้องการการให้อภัยจากฉัน เธอแค่ต้องการให้ฉันรู้ว่าความรักบางครั้งแสดงออกผิดวิธี ฉันมองรอบห้องอีกครั้ง แสงจากเตาเก่ากระทบกับกำแพงจนเกิดเงาเป็นรูปร่างคล้ายคนสองคนยืนอยู่ข้างกัน หนึ่งในนั้นสวมผ้าขาว และอีกคนกำลังยิ้ม เสียงลมหายใจเบาๆแว่วขึ้นที่ข้างหู แม่ขอโทษนะลูก ฉันหลับตาลงช้าๆ ความหนาวในบ้านค่อยๆจางหายเหลือเพียงความอบอุ่นแผ่วๆในอก เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาทางหน้าต่าง หม้อใบเก่าถูกปิดไว้เหมือนเดิม เหมือนไม่เคยถูกเปิดเลย ฉันเดินออกจากบ้าน หันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ในอากาศมีไอควันบางเบาออยขึ้นเหนือหลังคา กลิ่นข้าวหอมอ่อนๆลอยมากับลม เสียงผู้หญิงสองคนหัวเราะแผ่วเบา ดังมาจากในครัว และฉันรู้ว่าบ้านหลังนี้ จะไม่เงียบเหงาอีกต่อไป